สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนสายๆนะคะ อ่าของวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะมาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะ ก่อนจะไปออมสินกับรัฐบาลไทยนะ อ่า หุ้นมัดรวมวันนี้นะคะ ตัวเด่นเน้นให้สี่แปดเก้า ห้าสองสามวิ่งรูดแปดกับสี่นะคะจับวินในตารางก็จะมีสี่เก้าเก้าสี่ สี่ห้าห้าสี่ แปดสองสองแปด แปดสามสามแปด แปดเก้าเก้าแปด เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ เบิ้ลก็จะมีเก้าเก้าสองสอง ส่วนตัวเจาะก็จะมีสี่เก้าเก้าสี่ สี่ห้าห้าสี่ แปดสองสองแปด แล้วก็ แปดสามสามแปดนะคะทุกคน อ่ะ หรือใครจับวินในตารางก็ได้นะคะ ลองจับวินในตารางดูเด้อนะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ